ของ ครูบาอาจารย์ที่เราเชื่อที่เราอย่างพี่นพ ได้กล่าวอย่างชัดเจนมันเหมือนมีการเหลื่อมล้ำอะไรเช่นนี้เพราะสิ่งนี้จักรวาลท่าน ได้มา แนะนำตักเตือนว่า นอกจากที่เรา เข้าใจความเป็นพระเจ้าในตัวเราแล้วการสักการะสิ่งที่ เรา เชื่อถือเรานับถือศรัทธามากกว่าตนเองนั้น เขาไม่แนะนำให้ทำสิ่งเหล่านั้น การที่เราจะ เป็นพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพระเยซูก็ดี ที่เรายกนับถือเหนือหัวอะไรก็แล้วแต่ จักรวาล จึงบอกว่า เพื่อเป็นการรักษาพระเกียรติของ ครูบาอาจารย์ของเราด้วยท่านเหล่านั้นด้วยเพราะมันมีการเอาไปแอบอ้าง ของอัตตาเพื่อประโยชน์สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็มีเยอะแยะมากมายและในทางจิตวิญญาณของความเป็นหนึ่งเดียวแห่งความเสมอภาคนี้มันคือสิ่งสักการะสูงสุดภายในจิตวิญญาณที่เรานี่แหละจะสักการะสิ่งเหล่านี้ก็คือภายในของเรา ในการหลอมรวมอัตตาก็คือตน และเป็นที่พึ่งแห่งตนตนของอัตตาและตนของจิตวิญญาณเมื่อมาทำความรู้จักกันเข้าใจกัน สิ่งเหล่านี้แหละ คลื่นความถี่ของแหล่งที่มา ที่ถูกต้องที่เป็นจิตสำนึกของสหพันธ์ดวงดาว มันก็จะหลั่งไหลสู่ ขบวนการของโลกและแผนการสร้างและการยกระดับของโลก ภัยพิบัติใดๆ อาจจะไม่ต้องเกิดและไม่ต้องเกิดและไม่ควรที่จะเกิด หมายถึงว่า ตามคำทำนายที่ถูกกล่าวอ้างใดๆก็แล้วแต่ มันจึงเป็นทางเลือก อยู่สองทางในคลื่นความถี่ลบกับคลื่นความถี่บวก มันจะมีลบบ้างบวกบ้างอะไรอะไรก็แล้วแต่ แต่ความเป็นไปได้มันจึงมีสามทางอย่างที่กล่าวไว้ ความเป็นไปได้มันมีสามทางอย่างที่กล่าวไว้ มันเป็นเช่นนั้นเองจริงๆและเราต้องรับผิดชอบต่อจิตสำนึกของเราโลกของเราจักรวาลของเรา ที่มันอยู่ภายใน เราต้องเข้าไปคุยไปเชื่อมต่อกับจิตสำนึกภายในไปดาวน์โหลดเอาองค์ความรู้ และจิตสำนึกความกล้าหาญความแข็งแกร่งและจุดยืนที่มั่นคงในความเป็นจิตสำนึกแห่งดวงดาวที่เราเป็น และรวมทั้งหมดของความเป็นพระเจ้าที่เป็นหนึ่งเดียว นี่แหละครับก็คือสารทั้งหมดของวันนี้ที่มาสรุป ให้กันจริงๆแล้ว ทุกท่านได้สรุป และทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ อยู่แล้ว นั่นแหละผม มา กระชับ ให้เห็นทางเลือกของท่าน เนาะเพราะเราได้พูดไปเยอะมากมายพอที่จะ เข้าใจกันอยู่แล้ว จุดยืนของห้องเรา ทำไมถึงยืนยันของการพึ่งพาตนเอง ยืนยันของสิ่งที่เป็นธรรมะที่ อาจจะดูเรียบง่ายอาจจะดู โบราณใช่ไหมมันไม่ได้โบราณมันไม่จำกัดการ เพราะว่าธรรมะที่ตกยุคนั่นหมายถึงธรรมะที่ ยังพึ่งพาสิ่งอื่นยังพึ่งพาสิ่งที่อยู่นอกตัว ไม่ได้กลับเข้ามาพึ่งพาจิตวิญญาณก็เป็นธรรมะตกยุคทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่ดูดีเกินไปเราจะต้อง ระมัดระวังกับสิ่งที่มันดูดีเกินไปแต่สิ่งที่มันเป็นไปอย่างคู่ควรและความยุติธรรมและความชอบธรรม บางครั้งผลมันยังไม่เกิดแต่ มันได้เกิดขึ้นแล้วจากจิตสำนึกที่ตระหนักรู้ เมื่อเราเข้าถึงในคลื่นความถี่นี้ การวางใจมันจะเกิดขึ้นในจิตสำนึกโดยที่ไม่มีสิ่งใดแทรกแซง และ ความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่ท่านปรารถนาที่ท่านมีบันทึกไว้แล้ว แม้แต่ปรมาจารย์หรือเหล่าเทวดาเทวทูตที่ส่งสารมาท่านบอกว่าเราไม่ต้องอธิษฐานอะไรอะไรเยอะแยะวุ่นวายมันเป็นอัตตาอธิษฐานไปแล้วแต่เพราะคำอธิษฐานนั้นน่ะท่านได้อธิษฐานลงสู่สนามพลังงานของจิตสำนึกนี้แล้วเพียงแต่แค่ ท่านวางใจ ที่อยู่ในคลื่นความถี่ ที่มันเป็นไปได้นี่แหละก็คือ ความสำเร็จของทั้งหมดที่มันจะเป็นไป ผลนั้นมันจะปรากฏ แบบเซอร์ไพรส์ คือเกินกว่าสิ่งที่เราปรารถนา เพราะความปรารถนาที่เราปรารถนาในการคาดหวังอะไรก็แล้วแต่นั่นคือความคิด ที่ผสมรวมกับอัตตาใช่ไหมครับเป็นอัตตาที่ผสมรวมกับจิตสำนึกภายในมันก็ยังเป็นในระนาบมิติที่สี่ ที่มันมีความเป็นไปได้อีกหลากหลาย โดยที่มันยังไม่ยืนยัน อย่าง 100% พี่นพได้มาบอกพี่เทพในการหลอมรวม กาย อารมณ์จิตใจก็คือจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึก ที่มันเป็นเอกภาพ เข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวของเอกภาพ นั่นแหละคือ บทสรุปของทั้งหมดของวันนี้ที่เรากล่าวมาทั้งหมด ปรมาจารย์ท่านมีความเป็นห่วงใยกับทุกสถานการณ์เพราะว่า ตัวตนของเรามีอยู่ในทุกจักรวาล ตัวตนของเราที่ทำงาน อยู่เบื้องหลัง นั่นแหละก็คือ ท่านถึงได้มาบอกเราทุกๆคน คนที่ได้รับรู้ข้อความเหล่านี้แล้วทำความเข้าใจอย่างประจักษ์ใจนั่นคือคุณอันมหาศาลที่สุดแล้วของช่วงเวลานี้ เราจะตื่นรู้ไปด้วยกันเราจะจูงมือไปด้วยกันจะไม่มีใครทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะครับส่วนคนที่ไม่สามารถพัฒนาจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาได้นั่นหมายถึงอะไร ท่านฟังให้ดีๆนะครับ เขาก็จะถูกย้าย ไป อีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งเขาได้เตรียมไว้แล้วแหละ เพราะมันเป็นเรื่องของ โปรแกรม ในมิติที่5ที่มันยกระดับขึ้นมาในความถี่นั้นมันจะไม่สามารถที่จะเอาจิตสำนึกของมิติที่ต่ำกว่านี้ได้อีกแล้ว และมันไม่สามารถที่จะอารุ่มอร่วย ได้อีกแล้ว บางคน จะต้องเข้าถึงความหายนะทางจิตวิญญาณที่มีคลื่นความถี่นั้น มาก เกิน50เกิน60เกิน 70% ในคลื่นความถี่ที่อยู่ในระนาบที่ต่ำ ของมิติที่1 2 3 4ใช่ไหมครับมันก็จะไปแชร์ในสนามพลังงานของมิติที่4แล้วมันก็จะมาสร้าง ในมิติระนาบต่ำ1 2 3 4อีกต่อไป และมันจะยากกว่า ทุกๆครั้ง เมื่อเรากลับไปเกิด และถูกย้ายไปณที่แห่งนั้นแต่ส่วนมิติที่5ที่จิตสำนึกได้ตระหนักรู้และได้ยกระดับแล้วเนี่ย เขาก็จะ ทำการ บูรณาการทางจิตวิญญาณบูรณาการทางสสารธาตุบูรณาการในทุกสิ่งทุกอย่าง
ยังไง
ของจิตสำนึกที่เขาตื่นรู้แล้ว แล้วเราจะเลือกอะไร เมื่อความเป็นไปได้มันมีอยู่3ทางให้เราเลือก ในนิรันดร์การแห่งปัจจุบันขณะ เราจง เข้าถึงความเป็นนิรันดร์การแห่งปัจจุบันขณะแล้วดาวน์โหลด จิตวิญญาณภายในของเราเพื่อ นำเขาออกมาเป็นผู้นำ อัตตา หลอมรวมอัตตา ในการใช้อัตตาเนี่ยทำงาน ให้กับแสงทำงานให้กับตัวตนของเราในทุกๆมิติทำงานให้กับโลกและ ลูกหลานที่ จะกลับมาเกิด ที่มีการเตรียมพร้อมไว้แล้วนี่คือแผนของจักรวาลเรานึกถึงแผนให้ออกมองภาพเป็นบริบทให้ออก อย่าไปหลงกับความชื่นชมยินดีอย่าไปหลงกับคำสรรเสริญเยินยอสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของโลกมันเป็นเรื่องของตัณหาอย่าไปหลงกับความมัวเมาอย่าไปหลงกับการตัดสินคำ วิจารณ์ใดๆจากโลกภายนอก เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราไปถ่ายเทพลังงานที่จำเป็นของเราไปแบ่งให้กับ ทางระนาบมิติที่ต่ำอย่าไปเดินตามผู้คนที่ยังไม่ตื่นรู้ยังไม่เข้าถึงสัจธรรมนี้ยังไม่เข้าถึงความเป็นเอกภาพของความเป็นหนึ่งเดียวทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะจิตของเราสามารถเลือกได้ ทุกๆคน จะตื่นรู้ในเวลาที่ สมควรของเขา ตามสิ่งที่เขาเลือกและเขาสู่แผนแต่ถ้าจิตวิญญาณของเราในชาตินี้น่ะ ระลึกได้ว่าในชาตินี้ของเรา เรามาทำหน้าที่นี้ เป็นชาติสุดท้ายของมิติที่สาม และเราจะหลอมรวมของเราในทุกๆชาติ ในการสร้างทั้งหมด มันเป็นการแก้ไข รวบเดียวทั้งหมด ทั้งอดีตที่เป็นไทม์ไลน์ที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ของเรา เขาจะถูกเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเพราะอย่าลืมว่าอดีตนี้ มันไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็น ปัจจุบันขณะทั้งหมดที่เป็นไทม์ไลน์ที่แบ่ง layer กัน เรา เป็นจิตวิญญาณที่ ไม่มีวันตายแต่เราจะต้อง กระโดดเข้าไปเล่นเข้าไปทอน ในมิติระนาบ ทั้งหมด ใช่ไหมครับแต่เมื่อ นิรันดร์กาลแห่งปัจจุบันขณะเกิดประจักษ์อยู่ในจิตของพวกเราทุกๆคน อดีตของเราก็จะได้ยก ขึ้นเช่นเดียวกัน อนาคตรวมถึงจักรวาลทุกมิติที่เป็นเรา ก็ได้ยกขึ้นทันทีเพราะเนี่ยปัจจุบันขณะเราทำงานร่วมกับทุกภาคมิติเห็นไหมครับ มันจึงเป็น สิ่งที่ใหญ่ มากมันไม่ใช่สิ่งที่เล็กๆเลยและมันจะเป็นเกียรติประวัติของจิตวิญญาณของทุกท่านในระดับมหาจักรวาล และได้รับการยอมรับ เป็นหนึ่งในสหพันธ์ของดวงดาวทั้งหมด หลังจากนี้ เราก็มีทางเลือก ที่จะไปที่ไหนก็ได้ที่จะทำอะไรก็ได้หลังจากนี้ และมิติที่ห้ามันเกิดขึ้น จากตอนนี้นี่แหละครับจากตอนนี้ที่เราตระหนักถึง ความเป็นไปได้ ทั้งหมดและความเป็นไปได้ในสิ่งที่เราต้องการอนาคตมันไม่มีอยู่จริง มันมีแต่ความเป็นไปได้ณปัจจุบันขณะ ที่ท่านเลือก ครับผมขอบคุณ